เนี่ยดูเกาะเลยอะ
<laughs>
แป๊บเดียวก็เกาะดูสิ
ใส่ดอก อ่าโอ้ยสวยเลยอ่ะ
เอาไว้ไหนไหมไว้ฝั่งนี้ไหม
อ่า
เดี๋ยวจัดอันนี้ดอกจัดดอกนี้ก่อน
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงสิจัดดอกนี้ให้ดูนะ ออกมาก่อนนะลูกนะ
อืม
อันนี้มันยังอันนี้อยู่นี่ไหม อยู่ฝั่งไหนแกแกบอกแกว่าอยู่ฝั่งไหนสวยกว่า
อ่ะ ได้หมด
อีดอกนึงอะ
อยู่บนก็ได้อ่าบนก็สวย
บนสวยใช่ไหม
อืม
สวยมาก ดูของแกสิดูมันติดแน่นเลยทำไม้
<laughs> เอ ยเออใช่ไม่ไม่หล่นไปไหนนะ
เออไม่หล่นน่ะ
อืม
อันนี้ อันนี้ก้านมันแกใส่ก้านมันไม่ดี
เออนี่เดียวใช่ไม้สวย
โอ้ย ดู